เลยนะคะ คุณพี่ทิพย์วรานะคะ คุณพี่ทิพย์วราอยู่อำเภอสามพรานค่ะ จังหวัดนครปฐมเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไหมนะคะ ลายมัดหมี่รุ่นนี้จะเป็นหน้านางคุณลูกค้าค่ะ รุ่นนี้จะเป็นหน้านางสีชมพูกะปิ เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะ จะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแบบนี้แถมให้ฟรีอีกหนึ่งเซตด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจกำลังมองหาผ้าตัดชุดกำลังมองหาผ้าจะนำไปตัดนะคะ เป็นชุดไทย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับผ้าถุงเสื้อกับกระโปรง หรือว่าอยากนำไปตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าแล้วนำไปตัดเย็บได้เลย ราคาค่าผ้าวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ผ้าพื้นสอง สองหลา ได้ผ้าลายสองหลา รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหน้านาง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหน้านาง คุณลูกค้าขาใส่สวยค่ะ ใส่ดีใส่สวยใส่สบาย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าขาดูสิ ผ้าตัดชุดนะคะ ก็จะมีนะคะ เป็นผ้าไหมคุณลูกค้าขาผ้าพื้นตรงนี้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาสีชมพูกะปิแบบนี้ แล้วตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าขารุ่นนี้จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคน ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ที่เป็นลายหน้านางตรงนี้คุณลูกค้าขาเห็นไหมสวยมากนะคะ ที่เป็นบอกว่าเป็นลายหน้านาง เพราะว่าจะมีในส่วนของตรงนางตรงนี้นะคะ ที่นะคะจะมาทบตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาจับนะนี่ค่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาต นี่ค่ะ คุณพี่จับเข้าแบบนี้นะคะ เย็บติด โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้านางประมาณนี้เลยนะคะ หน้านางประมาณนี้เลย สวยค่ะ ใส่ดีใส่สวย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บริเวณหน้านางตรงนี้ใช่ไหม คุณลูกค้าจะมาไว้ตรงกลางนะคะ จะเย็บนะคะะสมมติเราใส่แบบนี้ใช่ไหมอ่ะเราใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงหน้านางตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ จะให้หน้านางอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงกลางแบบนี้ อ่ะตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้านาง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้านางแบบนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าก็ตัดเป็นแบบป้ายป้ายปกติของเรานี่แหละ แต่ตรงข้างหน้าตรงนี้ก็ให้หน้านางมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องขอแยกพับให้แป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายนะคะ ลายผ้า ลายผ้าจะเป็นแบบนี้เลย ลายผ้าจะเป็นแบบนี้เลย เป็นงานผ้าไทยทอเครื่อง เป็นงานผ้าไทยทอเครื่อง คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคน ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสามตะกอสวยค่ะดูสิ สวยมากเลย คุณลูกค้าจ๋า เนี่ยลายสวยมากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านตัดให้ อยากตัดชุดไทยนะคะ กับที่ร้านของเราคุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดไทย ตัดเสื้อกับผ้าถุงเสื้อกับกระโปรงแบบนี้เลือกใช้เป็นผ้านะคะ ที่นุ่มแนะนำให้อยู่ตอนนี้ คุณพี่ขา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คุณลูกค้าก็จะมีชุดไทยสวยๆไว้สวมไว้ใส่